คุณกำลังมองหาคนมาร่วมงานอยู่หรือเปล่าครับ เราอยากแนะนำ Sourcedout แพลตฟอร์มในการช่วยค้นหาผู้สมัครผ่านเครือข่ายของ Freelance Recruiter มืออาชีพ บริการใหม่จากทาง Reeracoen Thailand คุณเชื่อไหมครับว่าจากการสำรวจของเราเนี่ยสามปัญหาหลักๆ ที่บริษัทหรือองค์กรต่างๆเนี่ยมักจะพบในการหาผู้สมัครที่ถูกใจ ข้อแรกครับนั่นก็คือระยะเวลาที่เราใช้ในการหาผู้สมัคร อันดับที่สองครับจำนวนคนหรือว่าทีมที่เราต้องเสียทรัพยากรไปในการหาผู้สมัคร อันดับที่สามครับนั่นก็คืองบประมาณที่เราจะต้องลงทุนเพื่อให้ได้คนที่ถูกใจเข้ามาทำงานด้วย ซึ่งจากปัญหาทั้งหมดที่เราได้กล่าวไว้เนี่ยครับ Sourcedout เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มทางเลือกใหม่ที่ช่วยให้คุณเนี่ยแก้ปัญหาทั้งสามข้อได้อีกด้วยนะครับ อย่างเรื่องของระยะเวลาในการหาหรือว่าจำนวนคนที่จะมาช่วยคุณหาเนี่ยครับ Sourcedout เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เรารวบรวม Freelance เอช อาร์ Recruiter เนี่ยมากกว่า เจ็ดร้อย คนเอาไว้ มันช่วยทำให้ระยะเวลาการหาเนี่ยลดลง แล้วก็ลองคิดดูว่าเหมือนมี เอช อาร์ อีก เจ็ดร้อย คนเนี่ยช่วยคุณหาผู้สมัครอยู่ครับ และที่สำคัญนะครับก็คืองบประมาณที่เราใช้กับ Sourcedout เนี่ยคุ้มค่าแน่นอนครับ ทีนี้หลายคนเนี่ยก็คงสงสัยถึงความแตกต่างระหว่าง Sourcedout กับ Recruitment Agency ใช่ไหมครับ ผมจะยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพได้ง่ายๆดังนี้ครับ อันดับแรกครับ ค่า Service ของ Sourcedout เนี่ยถูกกว่าค่าเฉลี่ยของการใช้ Recruitment ทั่วๆไปเนี่ยมากกว่า สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ ข้อสองครับ ทีม Freelance Recruiter ที่อยู่บนแพลตฟอร์ม Sourcedout เนี่ยมี manpower size ที่ใหญ่กว่าบริษัท Recruitment Agency โดยทั่วๆไปเนี่ยมากกว่า สิบ เท่าครับ และรวมถึงยังเข้าถึงผู้สมัครที่หลากหลายมากกว่าอีกด้วย ข้อสามครับ Sourcedout เนี่ยไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของอุตสาหกรรมที่ถนัด เพราะไม่ว่างานของคุณเนี่ยจะอยู่ในอุตสาหกรรมไหนก็ตามครับ เราสามารถดึง Recruiter เก่งๆ ในสายอุตสาหกรรมนั้นๆเนี่ยเข้ามาช่วยหาผู้สมัครให้กับคุณได้ หากคุณสนใจเราอยากจะแนะนำขั้นตอนในการเริ่มต้นใช้บริการ Sourcedout กันครับ ข้อแรกครับ อธิบายรายละเอียดงาน และก็รวมถึงตำแหน่งงานที่บริษัทกำลังมองหาอยู่ ข้อสอง ให้ข้อมูลที่จำเป็นผ่านเครือข่าย Recruiter บนแพลตฟอร์มของ Sourcedout ข้อที่สาม ทีมงานจะทำการคัดกรองผู้สมัครที่เหมาะสม ส่งให้กับทางบริษัทพิจารณา ข้อสี่ กรณีที่สนใจผู้สมัคร บริษัทสามารถแจ้งทีมงานเพื่อทำการนัดสัมภาษณ์ ข้อห้า หากบริษัทตัดสินใจรับเข้าทำงาน สามารถแจ้ง offer ผ่านทีมงานเพื่อตกลงกับผู้สมัคร ข้อหก เมื่อผู้สมัครเข้าไปเริ่มงาน จะถือว่าเป็นการสิ้นสุดกระบวนการ Recruitment และที่สำคัญครับ ค่าบริการจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณได้พนักงานไปเริ่มงานผ่านตัวแพลตฟอร์มของ Sourcedout เท่านั้น หากคุณผู้ชมสนใจสามารถติดต่อกับทีมงานของ Sourcedout ได้ตาม contact ด้านล่างตรงนี้เลยครับ